คือตัว สัจจะบารมีเนี่ยพูดถึงในเรื่องสัจจะก็มีสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะสมมุติสัจจะเนี่ยเป็นสัจจะที่เป็นจริงตามสมมุติของชาวโลกเขาโลกวหารสัจจะเกิดมีขึ้นโดยคนส่วนมากเขาสมมุติตามสิ่งนั้นๆเช่นรูปร่างสันฐานอย่างนี้เรียกว่ามนุษย์ถ้ารูปร่างสันฐานแบบนี้เป็นผู้ชายรูปร่างสันฐานนี้เป็นผู้หญิงสัตว์อื่นๆก็เช่นเดียวกันเนี่ยเป็นวัวเป็นควายเป็นม้าเป็นเต่าเป็นปลาเป็นต้นนี่เป็นสมมุตินี่เป็นคนเรียกตามสมมุตินั้นก็เป็นสมมุติที่ถูกต้องจริงโดยสมมุติใช่ไหมถ้าเขาเป็นคนแต่เราไปบอกว่าเขาไม่ใช่คนอย่างเงี้ยอันนี้มัน ก็ผิดสัจจะใช่ไหมผิดความจริงโดยสมมุติต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเข้าใจไหมครับว่าสมมุติโดยชาวโลกเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นตายายายนี่อย่างนี้ก็สมมุติสัจจะ ถ้าเราจะศึกษาเรื่องสัจจะบารมีก็ต้องเข้าใจเรื่องสัจจะเรื่องสมมุติตรงนี้ก่อนโอเคไหมครับอย่างพวกเรานี่เป็นสมมุติสงฆ์นะครับพระสงฆ์โดยสมมุติแต่ท่านในขณะที่สมมุติสงฆ์นี่แหละในพัฒนากระแสชีวิตจนพัฒนาไปจนกลายเป็นอริยะก็เรียกว่า ปรมัตถสงฆ์เป็นอริยสงฆ์ใช่ไหมครับ แต่พวกเรานี้ตอนนี้เป็นแค่สมมุติสงฆ์แต่กำลังจะผันตัวเองเป็นอริยสงฆ์เป็นปรมัตถ์นะนะโดยปรมัตถ์เนี่ยเป็นสมมุติสงฆ์ก็เรียกไปตามสมมุตินั้นๆอุบาสกอุบาสิกาก็สมมุติส่วนคำว่าปรมัตถสัจจะเนี่ยเขาแปลว่าสัจจะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงของสภาวธรรม ไม่มีใครสมมุติขึ้นเป็นปรมัตถสัจจะเป็นปรมัตถ์ก็คือจิตเจตสิกเนี่ย จิตเนี่ยเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เนี่ยจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์นั้นเป็นสภาวะที่ปรากฏโดยปรมัตถสัจจะ สภาวะที่ถูกต้องนี่เป็นปรมัตถสัจจะเป็นไปด้วยการแบบนี้รูปก็เป็นธรรมชาติที่ต้องเสื่อมสิ้นสลายไปเพราะความร้อนความเย็นเป็นต้นเนี่ยนี่เป็นปรมัตถ์ที่ปรากฏตามความเป็นจริงฉะนั้นจึงเป็นปรมัตถสัจจะ จิตเจตสิกรูปนิพพานก็เป็นสภาวะที่ปรากฏขึ้นเป็นจริงเป็นปรมัตถ์ทีนี้ ก็กำหนดระหว่างสัญญากับปัญญาสัจจะทั้งสองอย่างนี้สมมุติสัจจะนี้เป็นอารมณ์ของสัญญานะครับเป็นอารมณ์ของสัญญาปรากฏได้ด้วยสัญญาเท่านั้นรูปร่างอย่างนี้เป็นชายรูปร่างอย่างนี้เป็นหญิงการถือเอาโดยรูปร่างสันฐานเป็นต้นเหล่านี้ รู้ได้ด้วยสัญญารู้ เข้าใจไหมอย่างเงี้ยหญิงเงี้ยอย่างนี้ชายเงี้ยสัญญาไปจำมาได้อย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าสมมุติสัจจะเนี่ยเป็นอารมณ์เป็นอารมณะแก่สัญญาเป็นประการสำคัญพอมองเห็นภาพไหมส่วนปรมัตถสัจจะนี้เป็นอารมณปัจจัยของปัญญาเป็นอารมณ์ของปัญญา ปรากฏด้วยปัญญาผู้ใดมีปัญญามากพิจารณาปรมัตถสัจจะเห็นได้ง่ายปัญญานี้ถ้าพิจารณาสิ่งใดก็ตามก็สามารถรับสภาพที่เป็นเหตุแท้จริงจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เนี่ยจิตสามารถรู้อารมณ์ได้หลายๆอย่างได้หรือไม่ถ้าพิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็เห็นว่าสามารถรู้ได้ พิจารณารู้เห็นว่าคือในโลกนี้ถ้าสภาวธรรมปรากฏเกิดขึ้นนี่เป็นจักขุวิญญาณนี่เป็นโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณเนี่ยตัวปัญญาที่เข้าไปเห็นความจริงว่าสภาพธรรมเหล่านี้ไปรับอารมณ์ที่มีความแตกต่างกันแต่ก็คือรับอารมณ์นั่นแหละอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวปัญญาที่เข้าไปเห็นปรมัตถสัจจะฉะนั้นการเห็นปรมัตถสัจจะนี้เป็นอารมณ์ของปัญญาอย่างนี้เป็นต้น พอมองเห็นภาพไหมฉะนั้นคนที่มีสัญญาทั้งหลายเนี่ยปปัญจสัญญาเนี่ยมันจึงมาด้วยความเป็นอัตตาตัวตนไง มันจึงไปยึดว่าเป็นอัตตาตัวตนเป็นคนจริงๆเป็นหญิงเป็นจริงเป็นชายจริงๆอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ตายายายจริงๆเนี่ยมันมาจากตัวปปัญจสัญญาไปยึดพอยึดเสร็จปุ๊บตัณหาก็มาเข้ามาปุ๊บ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 ตามนั้นไปเสร็จก็เลยมีความยึดอย่างเหนียวแน่นขึ้นมานี่มันมาจากสัญญาตัวนี้ นั้นสมมุติเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของสัญญาถ้าพิจารณาแยกแยกปุ๊บ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกทั้งหลายเนี่ยพอแยกไปเรื่อยๆๆๆเนี่ยไอ้สัญญาเหล่านั้นมันถูกทำลายทำลายปปัญจสัญญาถูกทำลายไปปัญญาสติปัญญาก็ไปเด่นเด่นเด่น ฉะนั้น ถ้าปัญญาเกิดขึ้นมามันจึงจะทำลายตัวสมมุติสัจจะเข้าไปเห็นปรมัตถสัจจะเป็นต้นเหล่านี้ได้เข้าใจใช่ไหมหลักการคือตรงนี้ก่อนสมมุติสัจจะที่เป็นบัญญัติธรรมนั้นต้องดูด้วยสัญญาเท่านั้นจึงจะปรากฏเห็นได้ ถ้าดูด้วยปัญญามันจะหายไปใช่ไหมถ้าไม่ถ้า ที่เราเห็นสมมุติกันได้เพราะเรามีสัญญา แต่ลองใช้ปัญญาเจาะเข้าไปดิไอ้สมมุติหายไหมมันหายเพราะปัญญาไปทำลายเลย สัญญาไปทำลายอัตตา ฉะนั้นถ้าเรายังสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันด้วยสัญญาปุ๊บมันจะเห็นด้วยความเป็นสัตว์บุคคลเป็นอัตตาตัวตนถ้าเห็นด้วยความเป็นชื่อ ชื่ออะไรเราก็เห็นเป็นอย่างนั้นเขาบอกนาฬิกาเราก็นึกว่านาฬิกาจริงๆ ใช่ไหมเขาบอกว่าคนเราก็นึกว่าเป็นคนจริงๆเขาบอกว่าแว่นเราก็นึกว่าเป็นแว่นจริงๆเพราะสัญญามันไปจับหมายแล้วก็ตามไปด้วยความยึดด้วยตัณหามานะทิฏฐิแต่ถ้าหากว่าเอาปัญญาเข้าไปเจาะดิไปเจาะดูดิ ไหนคนมันอยู่ตรงไหนแยกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่ามันสมองดีเสลดหนองเลือดเหงื่อแยกไปเรื่อยๆมันก็ไปเห็นสมมุติด้วยความเป็นผมขนเล็บฟันหนังเจาะจากผมขนเล็บฟันหนังไปเห็นดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา แตกไหม